สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิร์ดสุขุสุคนจ้า มาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าพี่น้องกับช่องแม่ใหญ่จอยจ้า มื้อนี้พี่น้องแม่ใหญ่จอยได้อันนี้มาจ้ะโอ้ยช้อนเอาช้อน นี่จ้า จ่อมกุ้งพี่น้องแม่ใหญ่จอยได้จ่อมกุ้งมาจ้า ซื้อมาจากตลาดเนาะจ้ะเนาะเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดเองแซ่บเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะซื้อมาซีมเบิ่งเนาะค่ะจ่อมกุ้งบ่ได้กินโดนแล้วเนาะพี่น้อง ใส่อันนี้เนาะค่ะเนาะแม่ใหญ่จอยก็ได้ซอยหอมเนาะค่ะหอมแล้วก็พริก แล้วก็ตะไคร้หัวสิงไคนั่นล่ะพี่น้องซอยหัวสิงไคใส่แล้วก็บักพริกใส่นะคะเนาะแล้วก็ข่านิดนึงแล้วก็ใส่ข้าวคั่วพี่น้องผักสดกรอบๆพี่น้องจ๋ามาเด้อจ้ากินนำกันกับแม่จอยเด้อจ้า กับข้าวสวยพี่น้องข้าวเจ้าเนาะจ้าเนาะนี่ข้าวเจ้าประมาณครึ่งก้อนนี่ล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า เนาะค่ะเนาะแม่จอยอยากกินผักพี่น้อง มาเด้อจ้าผู้ใดเคยกินบ่เนาะจ้ากินเป็นบ่เนาะจ้าพี่น้อง <laughs> กล่องสั่นอยู่บ่ค่ะพี่น้องจ๋านี่ ใส่กับข้าวสวยอ่อนๆข้าวสวย อืม เผ็ด ไผอยากเผ็ดกะ กัดบักพริกใส่พี่น้อง อืม ไก่ๆพี่น้อง อืม รสชาติ หอมข้าวคั่ว ถั่วใส่พริกมา เอาใส่บักพริกมาแล้วก็ หัวสิงไข่ นี่จ้าพี่น้อง สมไปลอยพี่น้อง สมไปลอยสมกำลังดี มื้อนี้แดดฮ้อนแต่เช้าพี่น้อง แดดฮ้อนแต่เช้าเลยมื้อนี้ จ่อมกุ้ง ส้มอยู่พี่น้อง ส้มส้ม เมียจอยเอาข้าวคั่วใส่น้ำ หอม คิดอยากไหมพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวก็ได้เนาะพี่น้อง ข้าวเหนียวก็ได้ข้าวสวยก็ได้ สุดยอดพี่น้อง เผ็ด กินผักแก้เผ็ดไปนำ อาหารอีสานบ้านเฮา ผักแก้เผ็ดพี่น้อง เผ็ดบักพริกนี่พี่น้องจ๋า สุดยอดเลยบักพริกกะเหรี่ยง พริกกะเหรี่ยงเนาะค่ะเนาะเผ็ดแต่ว่าหังหอมพี่น้อง อู้เอาละจ้ะพี่น้องจ๋าอิ่มแล้วค่ะพี่น้องสุดยอดเลยจ้ะกับจ่อมกุ้งเนาะค่ะเนาะพุ่นน่ะ ให้พี่น้องเบิ่งไกลๆก่อน แม่ยายจอยใส่เครื่องหลายหลายพี่น้องเขาก็สิใส่บักเขือเหลืองจังซี่นำเนาะจ้ะเนาะนี่บักพริก แซ่บพี่น้อง ผักสดได้หลายอย่างเนาะจ้ะเนาะกินแกล้มกันเนาะค่ะพี่น้องจ๋าขอบคุณนะคะขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนนะคะที่รับชมนะคะที่เป็นกำลังใจให้แม่จอยเนาะค่ะเนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วจ้าสวัสดีจ้า